มา มาครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ ว่างแล้ว มาในรอบที่เจ็ด ลงไปแล้วหนึ่งคันครับ test test เผื่อมีตัวครับ เดี๋ยวลงครบแล้วมันกินจะเอาไม่ทัน เมื่อวานก็ เบ็ด เชือกผูกเบ็ดขาด ปลาตัวใหญ่ครับไม่รู้เป็นปลาอะไร เข้าตอแล้วก็ขาด กินตัวเดียว ไม่ได้ แต่เหมือนมันจะห่างแล้วนะแถวนี้ ไม่ค่อยมีตัวเข้ามากินละ
ไม่ก๊อบนี่เฮ มั่นใจฮะกูก็แล้วมั่นใจนะเพราะว่าไม่ยังเสร็จ
โอ้ยคอยเบิ่งเบิ่งนำคลิปกะโอ้ยได้ละว่ามาป่านนี้คอยเบิ่ง
นี่มันมาติดอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
เออคอยเบิ่ง
เอาไป มันบอก
กินได้บ่ โอ้
มันผ่านมันผ่าน
โอ้ยตองไงล่ะเมื่อกี้นี่ยังแค่บ่ลากโอ้ยนี่ นี่ ปลาตะเพียน น้อย เอาขึ้นสูงๆขึ้นสูงเดี๋ยวเข้าตัวอีก เดี๋ยวว่ามันหลุดตัวหน้านะ
เราจะสู่ละมันนี่
นี่นี่ตัวเล็กกันนี่ เออ ยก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  โอ้ เฮียกหมานอยู่บ่เนาะมันนี่ ปลาตะเพียน
โอ้โหโอ้เห็นไหมโอ้
โอ้ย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 เอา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  เอาอย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ เอาโอ้ยมาดิ้นดีแท้คอยว่ามันล่าโพดมาลงอยู่นี่ตั้ง ตั้งแต่ ต้นเมษาผมมาลงอยู่เลยคอยผัดคาไปพุทธ ตอนนะช่วงนึง คอยว่ามันป่ามันเริ่มวางไข่เลยจังมันสิกินอยู่เลยนี่ ที่คอยย่านมันกินอยู่ดิ นี่ครับผลงานเต็มเลย ฝนตกคักๆฝนตกคักๆอยู่ขึ้นในใจ ฝนตกคักๆฝนตกคักๆอยู่บ่เร็วอีกขึ้นอยู่ สายมาหลุดคืออยาก ใครจังหน่อยอยู่ นี่เฮ้ย ติงแล้วติงแล้วติง โอ้ตะเพียนอีกหมดเนี่ยลือลุด โอ้ยตะเพียน ตะเพียน ปลาตะเพียนน้อย มาจากพี่ได้ป่ะนี่ โอ้ยรุ่นเดียวกัน <laughs> โอ้ย นี่ครับเบิ่งไซโอ้ เกาะแก้มมา เอาแก้มกิน
ยอมเมียกูกะ ตัวน้อยก็เก็บตัวนี้ช่วงนี้เก็บตัวน้อยไปซะก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเก็บตัวใหญ่
เฮ้ย ตัวน้อย เห็นบ่
แม่นอยู่แม่นอยู่
คือเศร้าละคือเศร้าละ
ตัวที่สองแล้ว
โอ้โตโตโต โบ ปลาตะเพียนคือเก้ามึงส่ง
เรียนครับ ที่สามนะครับเนี่ย ตัวกับเซนเตอร์ตัวที่สาม
โห บ่หนูรุด
เอาในตักอยู่
<laughs> มาก่อนสวิงมาก่อน เพื่อใหญ่เพื่อใหญ่
เทิบตรงมือก่อนเนี่ยเนาะ
โอ้
เอาก็ได้เฮ้ย
เพื่อรุดเพื่อรุดเพื่อรุด เอา โอ้ยมาแล้วพวก
เอ้ย
เอา
ของกูแล้วเขา
เฮ้ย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 
มียังค้างอยู่ ว่าจะสวิงตัก
โอ้ยเกือบรุด
เกือบสวยเกือบสวย
โอ้ยเกือบรุดลงน้ำครับ เอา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  นี่ครับตะเพียนเติมสาม เดือดมาแล้ว พอมีลุ้นครับ เอา สำนี้ก็เอาวะเบิดมืออะ ไอ้ก็มันเงียบอยู่ โอ้ยไหวใส่หมวกก่อน นะครับ ฝนไม่ตกครับแต่ฟ้าร้อง ดูครับฟ้าปิดครับ เหมือนฝนกำลังจะมาครับวันนี้ก็คงต้องไปต่อไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ได้ผลงานอยู่ประมาณ สามแต้มครับปลาตะเพียนครับ ปลาใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วครับตอนนี้ มันเข้า ฤดูฝนแล้วครับ มันก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ ผมก็คิดว่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะครับ ได้ผลงานแค่สามแต้ม สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ